안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ห้า อันดับวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่สามารถทำยอดพรีออเดอร์สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง บน Ktown four U เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ห้า อันดับนี้ในปีนี้นั้นบน Ktown four U วงเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนบ้างนะครับที่สามารถทำยอดพรีออเดอร์ไปได้สูงที่สุดเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า เลยนะครับสำหรับอันดับที่ ห้า นั้นได้แก่ checkmate นะครับอัลบั้ม checkmate จาก itzy นั่นเองสำหรับ itzy แล้วก็ checkmate นั้นนะครับในตอนนี้ก็มีการโปรโมทจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเพลง title ที่มีชื่อว่า Sneakers และอัลบั้ม checkmate ของ itzy นั้นก็สามารถทำยอดพรีออเดอร์นะครับใน Ktown four U ในปีนี้นะครับไปได้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน อัลบั้มนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดที่เติบโตแบบก้าวกระโดดมาจากอัลบั้มก่อนหน้านี้ของ itzy เลยนะครับและในตอนนี้เอง itzy ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยที่สำคัญนั้นนะครับ Sneakers นั้นก็สามารถไต่ชาร์ตขึ้นมาได้อย่างดีแล้วก็รักษาชาร์ตดิจิตอลได้ดีมากๆบวกกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับเรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของ itzy นั้นประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ สี่ ได้แก่วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาไม่กี่วันนี้เองนะครับนั่นก็คือ newjeans สำหรับ newjeans นั้นนะครับในตอนนี้มียอดพรีออเดอร์บน Ktown four U ของปี สองพันยี่สิบสอง สูงมาเป็นอันดับที่ สี่ นะครับด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าอัลบั้มนั่นเอง newjeans นะครับของเรานั้นเพิ่งเดบิวต์มาได้ไม่นานแต่ว่าเพลงแล้วก็กระแสต่างๆเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีแบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับแม่เกานั้นเอ็นดูแล้วก็หลงรักเด็กๆ newjeans กันมากๆไม่ว่าจะเป็นยอดขายอัลบั้มแล้วก็ยอดชาร์ตดิจิตอลในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าปังปังปังตั้งแต่เดบิวต์เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าชอบ newjeans นะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ support น้องๆ newjeans กันให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เขามาแรงจริงๆอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ สาม ได้แก่วง Red Velvet นั่นเองนะครับกับ The Rave Festival สองพันยี่สิบสอง สำหรับ The Rave Festival นี่นะครับก็มีเพลง title หลักอย่าง Feel My Rhythm นะครับที่เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆของ Red Velvet อีกหนึ่งเพลงเลยนะครับแล้วก็สานต่อความปังต่อยอดกันได้ดีมากๆกับฉายา Spring Queen ที่ทางสื่อเกาหลีนั้นได้มอบให้นะครับกับการเติบโตที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆสปริงตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆการคัมแบ็กนะครับสำหรับ Red Velvet และยอดของอัลบั้ม The Rave Festival สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็มียอดพรีออเดอร์ล่วงหน้าเนี่ย สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าอัลบั้มเลยนะครับสำหรับ Red Velvet กับอัลบั้มใหม่อัลบั้มนี้อัลบั้มต่อไปการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ Red Velvet นั้นจะมาเมื่อไหร่เนี่ยแฟนๆรอคอยกันมากๆและก็อยากเห็นการสานต่อความปังแล้วก็สานต่อเนื้อเรื่องจาก Feel My Rhythm แล้วนะครับว่าจะไปต่อยังไงคอนเซปต์เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยยังไงก็อย่าลืมติดตามการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ Red Velvet กันนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าเด็กๆเค้กแดงนั้นจะกลับมาทวงบัลลังก์อีกทีเมื่อไหร่นะครับวงต่อไปอันดับต่อไปนะครับในอันดับที่สองนั้นก็คือ aespa กับมินิอัลบั้มที่สองที่มีชื่อว่า Girls นั่นเอง We Them Girls ของเรานั้นนะครับคว้าอันดับที่ สอง มาได้ด้วยยอดพรีออเดอร์บน Ktown four U นะครับอยู่ที่ สองแสน สามหมื่นสองพัน กว่าอัลบั้มซึ่งถือว่าเป็นยอดที่มาแรงมากๆเลยนะครับและในตอนนี้นั้นยอดขายอัลบั้มของ aespa กับมินิอัลบั้มสอง Girls นั้นเนี่ยเกือบจะสองล้านแล้วนะครับในตอนนี้เรียกได้ว่าปังแล้วก็ปังจริงๆสำหรับ aespa ซึ่งยอดพรีออเดอร์นี้นะครับในตอนแรกนั้นก็ทุบสถิติแบบทำให้ทุกคนนั้นอึ้งแล้วก็ทึ่งกับความเก่งแล้วก็การเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบกระโดดสูงมากๆเลยนะครับจาก aespa และในตอนนี้นั้นกระแสของ aespa ก็มาดีมากๆได้รับความสนใจมากๆเลยจากทั้งแฟนๆชาวเกาหลีแล้วก็แฟนๆอินเตอร์นะครับที่สำคัญคอนเซปต์ของวงนั้นก็น่าสนใจมากๆกับโลกเมตาเวิร์สวางยาต่างๆนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากติดตามเนื้อเรื่องต่อไปว่าหลังจากจบปีศาจงูดำแล้วตัวร้ายตัวต่อไปที่จะมาต่อสู้กับ aespa นั้นจะเป็นตัวอะไรเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงนะครับนาฟิสนั้นจะเดินทางมายัง real world และ aespa นั้นจะพลิกคอนเซปต์มาอยู่ในโลกเสมือนจริงหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันในตอนนี้แฟนๆเนี่ยคาดหวังแล้วก็อยากเห็นกันแล้วนะครับสำหรับ aespa กับการคัมแบ็กต่อไปยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ aespa กันด้วยนะครับสำหรับอันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยเพราะว่าในตอนนี้เขากลับมา run วงการเพลงอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายในวงการเพลงไปค่อนข้างนานเลยและก็ไปเอาดีทางด้านค้าขายทางด้านแฟชั่นแล้วก็วงการอื่นๆเรียกได้ว่า run ไปทั่วทุกวงการแล้วนะครับสำหรับ blackpink นั่นเอง blackpink นะครับคว้าอันดับที่หนึ่งมาได้กับการเปิด pre-order อัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับอัลบั้มเต็มชุดที่สองที่มีชื่อว่า Born Pink นั่นเองในตอนนี้นะครับก็มียอด pre-order เนี่ยสูงถึง สองแสนสามหมื่นสามพัน กว่าอัลบั้มแล้วแล้วก็ยังคง still counting กันต่อไปจนกว่าจะถึงวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลยนะครับในตอนนี้แฟนๆเนี่ยรีบเปย์กันมากๆแล้วก็เปย์กันไปเรื่อยๆเปย์กันเยอะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับ Born Pink แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงแต่ว่าแฟนๆนั้นไม่ย่อท้อเลยเพราะว่าเก็บเงินรอมาเนี่ยปีสองปีเลยนะครับกับการที่จะมาเปย์สาวๆ blackpink ในครั้งนี้เรียกได้ว่าเปิดพรีออเดอร์มาก็ทุบสถิติทุกอย่างที่เคยมีก่อนหน้านี้ไปแล้วก็สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาอีกนะครับในตอนนี้นั้นยอดยังไม่นิ่งเลยนะครับผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่วันเองแต่ว่ายอดนั้นเนี่ยจะสามแสนแล้วแฟนๆเนี่ยคาดหวังกันเลยว่ายอดพรีออเดอร์ล่วงหน้านั้นสำหรับ Born Pink จะต้องทะลุหนึ่งล้านแน่นอนสำหรับ blackpink นี่ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ blackpink กับการคัมแบ็กด้วยนะครับทุกคนเดือนสิงหาคมนี้วันที่สิบเก้าที่ใกล้จะถึงนี้อีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้นจะมีเพลง Pre-release Single จากอัลบั้มเต็มเนี่ยออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันก่อนนะครับนั่นก็คือเพลง Pink Venom นั่นเองวันที่สิบเก้านี้ สิบเอ็ดนาฬิกาของทางประเทศไทยรับชม เอ็ม วี ตัวเต็มแล้วก็เพลงเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครนั้นที่ยังไม่ได้สั่งซื้ออัลบั้มสามารถ Pre-order กันได้จนกว่าจะเปิดวันวางขายอย่างเป็นทางการในเดือนถัดไปนะครับมาร่วมเป็นหนึ่งในสถิติใหม่ของ blackpink กันนะครับทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับห้าอันดับของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอดสั่งซื้อล่วงหน้าหรือว่า Pre-order อัลบั้มสูงที่สุดใน Ktown four U ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับในห้าอันดับนี้มีวงไหนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นวงเมนกันอยู่บ้างก็มาคอมเมนต์อวยพรแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ